ช่วงยุทธการเสริมสร้าง SME สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ นิตยสาร SME ชี้ช่องรวย อ่านแล้วให้คุณเจรจาธุรกิจได้ทันที ช่วงยุทธการเสริมสร้าง SME โดย สวทช วันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับมันสำปะหลังให้มากขึ้นนะครับ มันสำปะหลังที่เห็นอยู่ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเลยนะครับ เพราะประเทศไทยเป็นผู้ผลิตมันสำปะหลังรายใหญ่ของโลก ต้นทุนในการปลูกไม่สูง ขยายพันธุ์ก็ง่าย แถมผลผลิตก็ยังนำไปแปรรูปได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อด้วยครับ
มันสำปะหลังถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศไทย หลายหมื่นล้านบาท ประเทศไทยเราเป็นผู้ผลิตในอันดับต้นๆของโลก เราสามารถผลิตมันสำปะหลังได้สูงกว่า ค่ามาตรฐาน สามารถผลิตได้ด้วยราคาต้นทุนที่ต่ำกว่าคนอื่นเขาครับ มันสำปะหลังที่เราผลิตได้นะสามารถนำมาแปรรูปได้นะครับ ตั้งแต่การแปรรูปแบบง่ายๆที่ชาวบ้านทำคือการที่เอามาโม่เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วมาตากแดดนะครับในลานตาก เราเรียกว่ามันเส้น จากนั้นก็จะมีการนำเอามันเนี่ยเข้าไปสู่โรงงานแปรรูปเบื้องต้น เป็นแป้งมันสำปะหลัง ซึ่งแป้งมันสำปะหลังก็ถือว่าประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดของโลก ส่วนรายเล็กๆ ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเอาแป้งมันสำปะหลังส่วนหนึ่งเนี่ยมาแปรรูปต่อไปอีกนะครับเป็นเม็ดสาคูที่เรารู้จักกันดี หรือมีบริษัทใหญ่ๆที่นำแป้งมันสำปะหลังเนี่ยมาแปรรูปไปเป็นแป้งเคมี หรือแป้งแปรรูปเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมกระดาษ อุตสาหกรรมผ้าเสื้อผ้าต่างๆนะครับ อุตสาหกรรมอาหาร ในเรื่องของพลังงานนะครับ ซึ่งเรารู้จักกันเรื่องของเอทานอล ประเทศที่ทำกันมาแต่เดิมก็คือใช้อ้อยน้ำตาลหรือกากน้ำตาลนะครับ แต่ ปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเรามีมันสำปะหลังเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันสำปะหลังก็มีแป้งอยู่สูง แป้งเหล่านี้จะถูกย่อยเป็นน้ำตาลได้โดยง่ายนะครับ โดยใช้ต้นทุนที่ไม่สูงนักทำให้เราสามารถได้น้ำตาลที่มี คุณภาพดี เมื่อเราแปรรูปเป็นเอทานอลเราก็สามารถจะแข่งขันกับเอทานอลซึ่งผลิตจากกากน้ำตาล หรือน้ำตาลหรืออ้อยได้ เพราะฉะนั้นมันสำปะหลังจึงเป็นพืชที่สำคัญมาก ที่จะเป็นตัว ใช้ในการพลังงานทดแทน ของประเทศไทยในอนาคต
เมื่อนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในการแปรรูปมันสำปะหลัง จะทำให้เกษตรกรหรือผู้ผลิตสามารถสร้างผลผลิตที่มีมูลค่าได้มากมาย และยังใช้วัตถุดิบได้คุ้มค่าทุกส่วนด้วยครับ
ครับเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ประกอบการ SME นะครับผมขอแนะนำนะครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่การเพาะปลูกนะครับถ้าผู้ประกอบการเนี่ยสนใจหน่อยเข้า มาศึกษาแล้วก็ใช้วิธีง่ายๆนะครับเพิ่มการให้น้ำเพิ่มปุ๋ยดูแลรักษาให้ดี เราสามารถที่จะผลิตได้ประมาณ 7-8 ตันต่อไร่ อันที่2ต่อมาเป็นการแปรรูปอย่างง่ายๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ชาวบ้านทำกันเนี่ยคือการตากลงกับลานดินทำให้คุณภาพของมันเส้นที่เราได้เนี่ยมีดินมีทรายปนเปื้อน ถ้าเราออกแบบให้มีการตากแห้งในโรงเรือนที่มี กระจกมีผ้าคลุมนะครับเป็นมันเส้นสะอาด ราคาก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวนะครับต่อมาคือการที่ แปรรูปเช่นสาคูเม็ดที่ท่านรู้จักกันนะครับก็ซื้อแป้งจากโรงงานแป้งมานะครับแล้วทำเม็ดสาคูที่ใช้เครื่องจักรธรรมดาเพียงแต่ขณะนี้เนี่ยการตากแห้งก็ตากบนลานบ้างตากแดดบ้างลานไฟอิงบ้าง ซึ่งถ้าเราออกแบบมีโรงเรือนที่มิดชิดมีความสะอาดบ้างก็สามารถจะได้ตลาดที่ดีราคาขายได้สูงขึ้นนะครับก็เหมาะสมกับ SME ครับสำหรับหน่วยงานนี้มีชื่อว่าหน่วยปฏิบัติการมันสำปะหลังและแป้งนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พันธุวิศวกรรมนะครับและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ เราได้ทำการศึกษาวิจัยพื้นฐานทุกอย่างของมันสำปะหลังและก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับ SME ให้กับทุกท่านที่สนใจนะครับ
สำหรับ SME รายใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ BIOTEC สวทช โทร 025646700 ต่อ 3114 หรือคลิกไปที่ www.biotech.or.th